สวัสดีค่ะ น้องจูเน่หนึ่งเดือนสิบเท่าไหร่วันสิบสี่วัน
อู้ใกล้จะเดือนครึ่งแล้วต้นเนี่ย
หนึ่งเดือนสิบสี่วันสี่สิบห้าวันทำการแล้วค่ะ ใช่ไหมลูกสี่สิบห้าวันทำการแล้วค่ะหนูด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 ูหนูเตะดึงน้องนะดิดึงน้องนี่ลูก
<chuckles> อืม
ถีบโชว์พ่อดิถีบโชว์ถีบโชว์ดิถีบโชว์ดิ
อ่ะโชว์เลยโชว์เลยอ่ะโชว์เลย
ถีบโชว์ดิถีบโชว์ดิถีบโชว์ตึงตึงอ่า
อ่ะอ่ะโชว์เลยอ่าโชว์พ่ออ้าว
โตขึ้นหนูจะเป็นนักมวยหนูจะต่อยมวยค่ะคุณพ่อเห็นไหมเนี่ยหนูซ้อมมาออกหมัดแล้วเนี่ยหมัดแย็บหมัดซ้ายหมัดขวาซ้ายขวาตีเข่าตีเข่าตีเข่าอ่ะเอาตีเข่าอ่ะโอ้โห
อ้าวโอ้ สั่งได้เลยนะ
ตีเข่าตีเข่าตีเข่าเตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเตะขวา หมัดซ้ายหมัดขวาโอ้ยกันเลย
<laughs> อืม
เอ๊ะหนูจะเป็นนักมวยเห็นไหมคุณแม่เห็นไหมหนูจะเป็นนักมวยนะคุณแม่นะเห็นไหมเห็นไหม
อืม
หนูไหมหนูจะเป็นนักมวยนะคะเห็นไหมคะ
อืม
หนูสวยไหมคะคุณแม่
อืม
หนูสวยไหมคะหนูสวยไหม หนูสวยค่ะหนูสวยหนูกำลังจะสวยค่ะเอาตีมวยให้พ่อดูใหม่ดิตีมวยซ้อมซ้อมมวยนี่ซ้อมมวย
อืม
ซ้อมมวยชกเตะซ้าย เตะซ้ายโชว์พ่อดิโชว์พ่อดิเตะซ้ายเตะขวา เตะซ้าย เตะขวา เตะซ้าย
ป่านสั่งได้วะ
เตะขวาหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาเตะซ้ายเตะขวาเลยเออตึมตึม
<chuckles> พูดนะแห้งเรียน
ตึมตึมเออตึมตึมเอาเตะไว้เตะไว้เอาเตะไว้เตะไว้เออ
<laughs>
เออขึ้นดูจะเป็นนักมวยเหรอลูกเหรอลูก เหรอคะคนสวย
อ่ะสาวอีกสาวอีกลูก
เอาเสาอีกเอาเอาอีกเอาม้วนม้วนหมัดนี่ม้วนเอาเอาตีเตะมาเพิ่ง
เอาเลยเอาเลยพูดนะอ่ะ อ่ะพูดอืม
อืมอืมหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาเออ
อ่ะ <chuckles>
ซ้อมซ้อมหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้าย แหมคุณหมู คุณหมูคุณหมูหมอ หรือคุณหมอหมู
<laughs>
เป็นอะไรดี คุณหมูหมอคุณหมอหมู
ไม่เป็นไรจะหิวแล้วค่ะ
ลูกเนาะ เออหิวอีกแล้วลูกอ้าวจะกินนมเหรอลูก
อืม
แหมชกมวยเหรอชชกมวยแล้วก็หิวนมเลยเหรอลูก อ่ะอีกสองออนไหมลูกอีกสองออนอีกสองออนสองออนสองออน
เอาไหม
เอาอีกไหมลูกเอาอีกไหม
มา
กินนมนะลูกเนาะให้คุณยายป้อนนมหน่อยให้คุณยายป้อนนมหน่อยสองออน
จูเน่
ครับ
ได้เวลาซื้อไม้ได้ถุงดำน้อย